ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะคะวันนี้อยู่กับมาร์ค KIDSNAPPER ค่ะ แล้วก็คุณ เอเมอร์ท็อปโซ
ไปแล้ว
อ้าว <laughs> อยู่ในเกมรัดมันชื่อ รัดบอสหรือว่ารัดบาร์อะไรสักอย่างช่างมัน
อุ๊ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเร็วไปเร็วอู้
เฮ้ย อืม ทำไม่ได้อ๋อ
อืม นี่ทางนี้ โอ้ย
นี่ต้องเอา double jump
อ้าว เนี่ยตรงนี้ไปยังไงอะอ้าว
<laughs> มันต้องมี double jump อ่ะ
อ้าวเหรอ เดี๋ยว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  ได้แล้ว ป่ะ
ไป เอ้า
อ้าว
เอ้าไม่กระโดดไม่ได้
อ้าวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้าไม่กระโดดไม่ได้อะ อ๋อต้องให้คนนึงข้ามไปก่อนแล้วก็ลงไปเก็บหรือเปล่า
อ้าว
เอา double jump ไปไหน
อ้าว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย double jump ไปไหน ต้องไปทางนี้หรือเปล่า อ๋อ ต้องไปทางไหนเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมไม่มีอ่ะหรือว่ามันต้องให้เราไปช่วยเพื่อนก่อน
น่าจะต้องให้มาช่วยเพื่อนก่อนทางต่ำ
อ๋อ เอ๊ะมันก็ไม่มีนี่หว่า
ใช่ double jump ไม่ได้ ทำ อ่ะ
มันต้องทำยังไงอะ
ต้องทำไงเดี๋ยวต้องมีวิธีคิดเฮ้ย เอ้าเฮ้ยอ๋ออ๋อ เข้าใจละเข้าใจละ อุ้ย
ทำยังไง
อ้าว ก็ต้องวิ่งไปเกาะตรง อุ้ยเอ้าไม่ถึง เอาเลยไปเลยปิกาจูไป
<laughs> ไปได้ไง
อ้าวยอมตาย
โอ้
อ้าว ตาย อ้าว นี้ไปไงอ่ะ
อ๋อมาทางนี้มาทางนี้
ตาม
โดดมาโดดมาทางนี้ เอ้า แอะ
ทำไงเนี่ย ตามเดี๋ยวเปิด
เร็ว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 
เดี๋ยวเปิด เย่
ไป
ไป
โอ้ย
ตาม
แอะ
เอ้า
ทำไมเป็นไร เร็ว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 
ไปเลย
อือหือพลาดแล้ว
เย้ เย
แล้วสเต็ปด้วย
้ เอาไว้เล่นเล่นต่อ ติดใจ ไป
เร็ว
เอ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ย โอ้ย ไปไปอืม เฮ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ย
อะไรอ่ะ ให้เราทำอะไร <laughs> มันทำอะไรอ่ะ
มันทำอะไรอยู่
เดี๋ยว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  แอะ มันต้องทำอะไร
มันงัดไม่ออกอ่ะมันงัดไม่นั่นอ่ะต้องทำอะไรเหรอ อ้าว ลงมาเฉยอ่ะ
เอ้าแล้วเข้าไปได้ไงอ่ะ
กระโดดเข้ามาเอ้า
ลองกระโดดเข้าไปที
เอ้า <laughs> เอ้า
อ้าว
เมื่อกี้มันคืออะไร
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคกดย้ำๆกดย้ำๆลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว
อ๋อโอเค
แอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะความฟ้องดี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  อะไรอันนี้อะไรโดนได้ไหมโดนได้
โดนได้โดนได้โดนได้ อ๋อ อ้าว แบนแต๊บเลย
ถึง ดึง ไปเลยไปเลย อะไรอ่ะเฮ้ย
อะไร อ๋อกุญแจ
อุ้ยอุ้ยเกือบตาย
แอะแอะ ตายเลย
นี่ต้องลองแบบมีสเต็ป
อะไรอะไร
คืออะไร
แอะ มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ อ้าวอ้าว
หืม
อ้าวไปยังไงอ่ะ
เอากำไปเก็บโอ้โหไม่น่าไปเก็บเลย
เก็บอะไรอ่ะ เอ้า
<laughs>
ตายเด้อเนี่ย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ย
เย้
ต่อไปต่อไปต่อไป เอาสักห้าด่านสี่ห้าด่านก็พอ เริ่มติดใจ
มาเป็น dubstep เลยเพลง
ไป เพลง สโลอ้าว slow motion เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้
แล้วมันจะผ่านยังไงเนี่ย
ไป
เอ้ยทำไมตายวะ โอ้ย เอ้าทำไมตาย อ๋ออ๋อมันน่าจะให้
วิ่งวิ่งวิ่งมาเลยวิ่งวิ่ง
อ๋อ
เมื่อกี้คืออะไรวะอ้าวทำไมกลับหัวอย่างเงี้ย
ไปแล้ว
ฮะ อืม อืม
อะไรอ่ะ
เขาว่าไง
โอ้ย
ไม่ตาย
โอ้ย เดี๋ยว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 
มันต้องผ่านยังไงกระโดดนี้แล้วก็ไปอย่างนี้เออ step step
มันต้องไปแบบ step
step อยู่ในหัวใจว่างั้น
speed up โอ้โหเอาแล้วไงงานงอกแล้ว
ผ่านแล้ว ต้องห้ามตายอ่ะเกมเนี้ยจำ ต้องกลับมาที่เดิมด้วยนะ ไม่
อ้าวอ๋อ
ห้ามตายห้ามตาย เฮ้ยด้านบนอะไร เอ้า
เอ้า อ๋อ
อะไร ไอ้กำอ้าวผิด
มันเป็นกุญแจ อะอะไรอ่ะ ทำไมมันกลับหัวเงี้ย อ่า
เมื่อกี้ก็โดนเหมือนกันโดน อืม
โอ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย เกือบไปแล้ว ไม่เลย โอ้
มาเร็ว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 
ไม่ต้องเก็บกุญแจเลยกุญแจกุญแจ
แอะ มันให้ไปทำอะไรโอ้ย
คล้ายๆมาริโอเลยนะ เออต้องกลับไปเหรอ ไปเลย speed ไม่สนใจแล้ว
มันให้กลับไปที่ไหนอ่ะ
กลับไปที่เดิมที่เกิดอ่ะ เอ้า ไปนะ
แม่ผ่านแล้วผ่านแล้วเร็วเร็วเร็ว
ยังไม่มาเลยเอ้ย จำ
มันให้เหยียบอะไรอ่ะ
ตาย โอ้โห ไปต่อต่อต่อ
อื้อหือ
รอบสุดท้ายแล้ว
ไปเร็ว
ไปอย่างรวดเร็ว ไป เฮ้ย step อย่างนี้
มันน่าจะใส่เพลงได้เนาะ
โอ้ดับแล้ว step มา เฮ้ยตาย
อื้อหือ
โอ้โห นี่ไปเลยต่อ
เป็นเร็วไปโอ้ย
กระโดดไกลไปโอ้ยกระตุกโอ้ยตายห่า
โอ้ยตาย ตายตาย
เฮ้ย เฮ้ย
ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว มันให้ไปไหนต่อ กลับไปใช่ไหม
กลับเหรอโอ้ย ไปกลับ กลับกลับ อ้าว อ้าว
อ้าว
กลับไป
อ๋อ มาเร็วมาเร็ว
ไปไหนอ่ะ อืม
มาเร็วมาเร็ว
ไปไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
อ๋อ มาริโอ มาริโออุ้ย
ข้างบนมันมีอะไรอ่ะ
นั่นสิ กับดักกับดักกับดัก
แอะ
แน่
แล้วมันจะไปยังไงทีนี้
ๆต้องขึ้นไปทางนี้เปล่า ต้องลอง ไป
โอ้ยไม่เก็บแล้วโว้ย
เฮ้ย
ไม่เก็บแล้ว
โอ้ย อย่าโดนซ้ำ อืม ตาย เนี่ย
อืมมันต้องไปเก็บกุญแจก่อนอ่ะมันต้องเก็บกุญแจก่อน
กุญแจอยู่ไหน
น่าจะอยู่ข้างบน
อืมไม่น่าเป็นไปได้
อื้อหือตาย
โอ้โห โอ้โห นี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอกุญแจแล้ว
เฮ้ยก็ ตายจนได้ ไม่ตาย
โอ้ย
ตายไปแล้วสิ
เจอกุญแจแล้ว
แจอยู่ไหน
อยู่ในตัว
เฮ้ยมันกระโดดไม่ได้
เฮ้ย ข้างบนมันมีอะไรด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่าจะเกินความสามารถ แหม slow down
โอ้ โอ้ slow down คน slow คนโดน slow อยู่นี่
แหม เอ้า เอ้าไอเรานึกว่าเราโดน slow
แล้วมันตาย10 รอบแล้ว โอ้
อ๋อผมว่าเกมนี้มันน่าจะแข่งกันแน่เลย
อืมใช่
แข่งกันทำเวลา ไม่งั้นมันไม่มีให้ทำ damage ใส่กันแน่
อืม
เร็ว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 
ยังไม่ผ่านสักที
ทำไมช้าจังเลย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เร็ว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  แก่แล้ววิ่งช้า
เกี่ยวไหมพี่ วิ่ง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  เร็ววิ่งดีเร็ว วัดวิ่งดิวัดวิ่งเออ
เอ๊ะ
โอเค ก็สำหรับเกมนี้ก็ มาเล่นให้ดู part แรกเดี๋ยวจะ part ต่อไปแล้วกันก็ขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย